สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะจะพามาเบิ่งเพาะกบครั้งสุดท้ายค่ะ เอากบมาหมดทุกโตเลยค่ะ อยู่บ้านน่ะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ประมาณรวมๆประมาณ 60 โตค่ะ 60 กว่าโต นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เอาออกหมดเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือก็ได้อยู่ค่ะ แต่น้อยหนึ่งค่ะ เพราะเป็นกบรอบสุดท้ายนะค่ะ น้องไข่ถิ่มรอบหว่าง 4-5 วันที่แล้วค่ะ บักหลายหนึ่งค่ะ ฝนตกติดต่อกัน 3-4 มื้อแล้วเทิงฟ้าร้องพร้อม อุตส่าห์น้ำบ่ได้ถ่ายเดะค่ะ น้องก็ยังไข่ถิ่มบักหลายหนึ่ง ตอนแรกก็แฮ่งลุ้นว่าตายจะยังกบให้ได้บ่น้อ แต่ปรากฏว่าก็มีไข่อยู่ค่ะ แต่ก็บ่หลายค่ะ อย่ามันเนาะค่ะ นั่นถือว่าได้ตามฟ้าตามฝน แต่บ้านก็ต้องลุ้นอีกทีค่ะว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะคะ ว่ามื้อนี้จะมีแดดบ่ จริงๆน่ะจะมาไข่ตั้งแต่ 3-4 มื้อก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ แต่เผอิญว่าฝนตกค่ะ ย้านมันบ่แดดนะค่ะ แต่ผลลัพธ์ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ดำๆนี่คือไข่มา ไข่กบหมดเลยเด้อค่ะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ บาดรอบนี้ก็จะเตรียมขุนน้องค่ะ ขุนน้องเพื่อเตรียมเอาเข้าจำศีลค่ะ ขุนน้องไว้ให้น้องแข็งแรงที่สุด แล้วก็พอรอหน้าหนาวแล้วเข้าจำศีลค่ะ ขุนน้องให้น้องเก็บไข่ เก็บสะสมไขมันหลายๆ แล้วเข้าจำศีลค่ะ ม้วนโตโคมกันก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่มื้อนี้ก็จะค่อยๆเก็บออกก่อน ยังโคมกันอยู่หนึ่งโคม สองโคม สามโคม สี่โคม ห้าโคม ยังอยู่ประมาณห้าโคม หกโคมค่ะ อย่ากระโดดลูก อย่ากระโดด เดี๋ยวเอื้อยมาเอาออก นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักประมาณ 8-9 โมงค่ะ จั่งสิมาเก็บน้องออกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บน้องออกค่ะ ลุ้นซ่อยกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะแดดออกบ่ ขอให้แดดออกจักมื้อหนึ่งค่ะ นี่บรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่ผสมกบนะคะ ผสมอยู่นาเจ้าของค่ะ ตะกร้า แถวตะกร้านี่ล่ะค่ะ ใกล้บ้าน เฮ็ดกระชังลอยขึ้นมาซื่อๆ ค่ะ เดี๋ยวกบน้องพวกนี้ก็ต้องย้ายออกไปไว้ในบ่อที่ล้อมรั้วค่ะ นี่ค่ะ จะรกหน่อยๆ แต่กลางคืนมาสิมีเสียงเขียดฮ้องพร้อมนะคะ สร้างบรรยากาศให้น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ แต่ก็ได้หน่อยหนึ่ง จริงๆ คิดว่ามันต้องได้เยอะกว่านี้ค่ะ แต่เผอิญว่าคือว่าล่ะค่ะ น้องลักไข่ออกก่อน ก็เลยบ่ได้ตามที่เป้านะคะ แต่ก็อย่ามันค่ะ ดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง รอบสุดท้ายแล้ว ใครสนใจสั่งได้นะคะ โดยแต่ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ